สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็จะมา คุยเรื่องหวยไอ้ไข่ ขอเสริมสวยก่อนค่ะก่อนสิออกกล้อง ก่อนสิออกกล้องก็แต่งซะก่อนค่ะท่านผู้ชม แต่งซะก่อนก่อนจะออกกล้องเนาะค่ะเนาะ หวยไอ้ไข่ที่ว่าเพิ่นว่า เพิ่นบนไว้10งวดน่ะถืกละ4งวดบ่ โอ้ถืกละ3งวดค่ะท่านผู้ชม ถืกละ3งวด ถืกละ3งวดนี่งวดที่4เนาะ ก่อนจะออกกล้องเขาก็แต่งเหมือนดาราเนาะค่ะ สู่สายตาประชาชนเนาะ ประชาชนสายตาประชาชนตั้งหลายมาเบิ่งเฮาเฮาก็ต้องแต่งซะก่อน ผู้ใดสิหน้าปึกซึกใส่เจ้าของเนาะค่ะ แต่งพอดูได้ ให้หน้าขาวๆเนียนๆคนจะได้เบิ่งเนาะ ขีดเพื่อเป็นพิธีซื้อดอกหว้า ซ้ำนี่มันก็สวยล่ะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าหน้ามันกระจ่างแล้ว หน้ากระจ่างแล้ว แบบโซ่ครีมโซ่สบู่ สั่งเป็นก้อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชม150 บาท แต่ค่าส่ง50 บาทเด้ ถ้าสองก้อนก็300 300นี่ก็ บวกค่าส่งอีกเป็น350หอม อ่านให้ฟังก็ได้ค่ะท่านผู้ชมสบู่ทำความสะอาดผิวหน้า ผิวกายลดความมัน ลดจุดด่างดำกระจ่างใสเต่งตึง มีสารสกัดไข่มุก วิตามินซี กลูตาไทโอน กลีเซอรีนน้ำมันมะพร้าว น้ำมันข้าว เหมาะกับทุกสภาพผิวเนาะค่ะ ขนาด 120 กรัมเนี่ยราคาก็มีด้วย 150 บาทเจ๊แดงไม่ได้ว่าขายเองเด้ เขาติดมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ สบู่น้ำนมข้าวหน้าใสหน้าสวย บ่สั่งคูครีมก็ได้สั่งแต่สบู่ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเหมือนแม่อาลีที่อยู่พิบูลรักษ์เนี่ยที่เจ๊คุยเลขกับเจ๊แดงนะเพิ่นโทรมาสั่งเจ๊แดงกับว่าท่านได้ส่งให้เพิ่นเนาะค่ะ <coughs> เอามาบอกเรื่องหวยไอ้ไข่ หวยไอ้ไข่นี่เอาอย่าเฝ้าโทรมาเด้อค่ะโทรบ่รับสายคนโทรมาเยอะเยอะทั้งสั่งครีมทั้งบอกหวย รับบ่หวาดบ่ไหวค่ะเวลาเขาทำงานแล้วก็โหลดคลิปอยู่เนาะ เอาขอพักๆไว้ก่อนให้เจ๊แดงว่างพอคุยเสร็จก็จะตัดต่อคลิปตัดต่อคลิปโหลดคลิป มันบ่มีใครมีเวลาไอ้รับโทรถ้าท่านจัดเก็บเบอร์เจ๊แดงปุ๊บจัดเก็บเบอร์เหมือนเบอร์ลูกเบอร์แฟนมันก็จะมันขึ้นขึ้นขึ้นเลยเนาะถ้าบ่ขึ้นก็ เจ๊จังใด เหมือนหมายความว่าท่านใช้ ID มันจะไม่เข้าเนาะ อันนี้มันก็เด้งขึ้นกระทักมาเลยค่ะไม่ต้องเพิ่มเพื่อนเอ้ย บ่เพิ่มเพื่อนกระทักเข้ามาขอแต่เห็นเสื้อแดงเสื้อเจ๊แดงลายๆแม่นลายนี่บ่ฮึ เออก็เห็นถ้าเห็นเจ๊แดงแล้วทักเข้ามาเลย ทักเข้ามาสนใจครีมว่าซั่นเก็บไว้นั่นล่ะว่าเจ๊แดงว่างเจ๊แดงก็ไปอ่านคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ใครจะคุยเรื่องเบอร์กันโทรมาเรื่องเลขเจ๊แดงอัดคลิปลงอย่างเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม อัดคลิปเผยแพร่ท่านผู้ชมคือท่านผู้ชมเบิ่งนั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่าโทรมาบอกหวยให้ไลน์มาก็ได้ค่ะ เจ๊แดงบ่ใครว่างเดี๋ยวรับโทรอย่าว่ากันเด้อค่ะเป็นร้อยๆสายมือหนึ่งมือหนึ่งน่ะรับไหวมือหึงแต่ เมื่อยค่ะท่านผู้ชมเว้าหลายก็เมื่อยเจ๊แดงไปหาหมอแฟนว่า ไปหาหมอย้อนเล่าเว้าดูนี่ละบอกเล่าอย่าเว้าหลายว่าซั่นได้บอกยายขวัญบอกแม่บ้านเฮา <laughs> อย่าให้เล่าเว้าหลายบ่เว้าหลายจั่งใดโทรมาเบิดมื้อเนาะ ไว้เว้าหลายมันเมื่อยค่ะ หวยไอ้ไข่นี่เนาะ ไอ้เพิ่นบนไว้10 งวด แล้วก็ ถูกมาแล้ว3 งวด งวดนั้นส่งมาให้150เฮ้ยบ่มักแล้ว150บ่ซื้อ แท้ที่กับว่า051ว่าซั่นอาจจะมักอาจจะตัดซื้ออยู่ มันก็ออก1มันก็ออก051เนาะ งวดนั้น540กะ540เนี่ยส่งมาให้ โอ้ย540เนี่ยมันตรงกับเลขทะเบียนรถอัน มอเตอร์ไซค์กุญแจรถมอเตอร์ไซค์กับเดือนสกาวเนาะ บัดนี้ กะ ตรงกันกับเลขกุญแจรถเดือนสกาวคือกัน ก็เลยพากันซื้อ40บ่มักก็ซื้อ มันก็ออก <laughs> บัดนี้ งวดที่3มา หางประทัด4หางประทัด646 646เนาะ กะกัน แต่ว่าเลขธูปมัน239เอ๊ะเจ๊แดงจัด239หลายเป็นแสน แต่ว่า46เนี่ยก็ซื้อคือกัน ซื้อ คือกันซื้อหลายคือกัน บัดนี้ก็บ่หลายดอกค่ะท่านผู้ชม บ่หลายเลย เขาเจ้าถือ400,000 500,000เขาเจ้าอยู่ซื่อคันเฮาถือหลักหมื่นหลักแสนเฮ่เบิดบ้าน เฮ่เอาใจซื่อๆเฮาถูกแค่แสนเดียว 70,000 80,000 50,000 ส่ำนี้เฮาก็ดีใจแล้วเนาะผู้เงินน้อยเนาะเขาเจ้าถือผู้ละ300,000 400,000เขาเจ้าบ่ปากมิดซีรีค่ะท่านผู้ชม เอาเว้าถึงเลขไอ้ไข่เนาะงวดก่อนให้บัดงวดนี้แม่เกดไปเอามาล่ะค่ะติดตามแม่เกดได้ในช่องแม่เกดพารวยเนาะ แม่เกดพารวย แม่เกดพาโชคแม่เกดพาโชคเนาะเพิ่นไปวัดมาล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวขึ้นให้อัน ได้ตัวใด เลขธูป เลขหางประทัดน่ะเลขธูปได้795 795ค่ะท่านผู้ชมงามบ่ โตดไว้นำเด้อค่ะ งวด646น่ะมันออกหางประทัดเนาะหางประทัดได้69 69กับ588นี่ งวดก่อน646มันออก46งวดนี้588มันอาจจะออก5885ก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม เนาะ แต่69 ตัวนั้นบ่บอกว่าบอกแต่64 646เนาะงวดก่อนกับหางประทัด ก็ซื้อเพิ่นพากันซื้อเจ้านายเพิ่นน่ะซื้อ239เบิดซุคนคันถูกเนี่ยได้เป็นหลายล้านเป็น10ล้านมาออกเลขหางประทัดนี่เขาเจ้าก็ได้อยู่ค่ะได้กำไรล้านหนึ่งว่าซั่นนายจ้างเพิ่นนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ลงไปกรุงเทพกับนายจ้างเพิ่นแต่ว่าถ้าเบิ่งงวดที่4นี่จะถูกบ่ บัดนี้ก็239มันบ่ออกนอดประทัดเนาะมันออกตั้งแต่งวดแรกออก40กับ05กับ5กับ051เนาะ มาออกหางประทัดมันอาจสิได้ออกได้ทั้งหางประทัดเด้อเฮากลับ5885ก็ได้ท่านผู้ชมตีใส่เลขเจ้าของตีใส่เลขพหัสเนาะ5885นี่เลขตัวเก่งของพหัส85วันนี้ก็795นี่ มันก็ถูก แต่ว่า95ถือกับหม่องอื่น ตามแนมๆมาหม่องอื่นเขาเจ้าให้95อยู่ แต่ว่าทางเจ๊แดงจะบ่มีแต่97 79เป็นของเลขพหัส75 57เป็นของเลขพหัสกับของปู่40เนี่ยท่านผู้ชมกับ75แล้วก็79กลับตัวด้วยบนล่างด้วย นี่แหละแต่95นี่ เก้ากับหามาคู่กันบ่ก็ยังบ่ฮู้เจ๊แดง จัดใส่ ของเจ้าของล่ะ9779ก็ของพหัสซื้อบนล่าง7557ก็ของพหัส จัดบนล่างมันตรงกับของปู่40ของปู่40นี่7576จัดไปแล้วเขาจ่าย 70% ก็เอา <coughs> อีกเจ้าหนึ่งจ่ายเต็ม อีกเจ้าหนึ่ง 70% ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว ตัวใดเนี่ยอยู่ในนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม วันนี้เหลือป้ายทะเบียนรถ เดี๋ยวป้ายทะเบียนรถจะไป ติดป้ายไปยัง มาลุ้นป้ายทะเบียนรถค่ะท่านผู้ชม ในคลิปหน้าเดี๋ยวไปลุ้นป้ายทะเบียนรถนำกัน สิได้ตัวใดจักเพิ่นติดบ่ติดเนาะ ไปเอามาละมื้อวานนี่ มาลุ้นนำกัน เจ๊แดงก็ลืมแล้วล่ะมันตัวใด เดี๋ยวไปถาม ต้องเอามาติดป้ายให้ท่านผู้ชมโซ่ซะก่อน ถือซื่อๆบ่มั่นใจจักป้ายใด เดี๋ยวติดให้ท่านผู้ชมซะก่อนเจ๊แดงจะทำคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะป้ายทะเบียนรถที่เลขกุญแจออก540น่ะ เจ๊แดงเดี๋ยวเอาไปติดซะก่อนยังสิทำข่าวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ เอา 7997 7557เอาใส่เลขของเฮานี่ล่ะค่ะ 795 69 69บ่แนมบ่ แนม85 58นี่ล่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ เลข3งวดแล้วงวดที่4มันน่าจะออกเด้อ เพิ่นบนไว้10งวดเนาะ นายจ้างเพิ่นก็ได้เป็นล้านหลายล้านเนาะค่ะท่านผู้ชมมันมีเงินหลายมันก็ซื้อหลายผู้เขาเจ้าถูกหลายเขาเจ้าบ่เฮผู้เฮาถูกดามหมื่นสองหมื่นนี่เฮกันว่าซั่นลั่นบ้านคือดังคักแท้บ่ดังจังได้เอาเฮดังเนาะ <laughs> เอาเฮดังมันก็ดังซั่นตัว ตุเจ้าถูก1,000 2,000ก็เฮได้เป็นหยัง ถูก ซั่วสิถูก 2-3 แสนเฮเนาะ วันหน้ายันเจ้ามือบ่ขายให้อยู่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ก็หยุดขายแล้ว หมู่บ้านนี่ไปทางพุ่น ทางเจ๊แดงจ่าย70ไปทางพุ่นจ่าย50แทนที่จะจ่ายเต็มร้อยเนาะ บัดนี้หยุดขายมื้อนี้เขาเจ้าหยุดขายแล้วเจ้ามือ สงสัยคนซื้อหลายคนเอาซื้อเบิด เขาเจ้าก็บ่ได้หยุดขายดอกคนซื้อเบิดแล้ว เนาะลงคลิปเร็วก็ ซื้อเร็วเดี๋ยวงวดหน้าลงวันที่20งวดหน้าวันที่ ลงวันที่14เนาะประมาณ13 14พอดี จะได้ซื้อในเว็บได้จะได้ซื้อ ใต้ดินได้คันลงเร็วหลาย เว็บก็บ่ทันเปิดลอตเตอรี่ก็บ่ทันเปิดเนาะค่ะลอตเตอรี่เพิ่นสิบ่ได้จับคู่ บ่ทันลงง่ายดอกถูกบ่ถูกก็ได้เนาะแต่ว่ามั่นใจว่าถูกแล้วพหัสก็มั่นใจว่าถูกแล้วมื้อนี้ไปหาปู่มาปู่ก็มั่นใจเด้ว่าถูกแล้วถูกแล้ว เจ๊แดงก็มั่นใจเพราะว่าฝันเห็นปู่ ฝันเห็นปู่ใส่ชุดงาม แม่นบ่ล่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นปู่ใส่ชุดงาม ผู้งาม ใส่ชุดใหม่ เลขเพิ่นเข้าแน่นอนค่ะมั่นใจแต่ว่าเจ๊แดงบ่มีเงินซื้อถึง50,000ซื้อถึงล้านอยู่ในใจว่าสิซื้อจัก500,000หรือจักล้านหนึ่งว่าซั่นเด้ แค่ซื้อแสนสองแสนเบิดเงินหลายแล้วกันท่านผู้ชมโอ้ยสิมีเงินไปซื้อหยังหลายกระโดดกระเดียแท้ เอาจักแสนสองแสนก็พอละเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ซื้อไว้เป็นแนวทางคิดไว้เป็นแนวทางล่างอย่างเดียวแม่เลขปู่เฮาแม่ เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเดี๋ยวสิไปเฮ็ดป้ายทะเบียนรถเดือนสกาวแล้วก็จังสิมา ไล่โซ่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมรับฟังเจ๊แดงมาจนจบขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่มอบให้ปู่ ขอบคุณดันเดี๋ยวโอนให้ปู่เนาะค่ะ คุณอะไรนะที่โอนมันมาเอ๊ะเดี๋ยวทักหาเพิ่นไลน์หาเพิ่นเดี๋ยวส่งใบเสร็จให้เพิ่นเพิ่นโอนเงินมา เนาะค่ะให้ปู่ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ FC เก่าเฮาไปไสน้อตั้งแต่ปีกายปีก่อนนี่คือบ่เห็นหน้าคอมเมนต์มาแหน่ ผู้ใดเบิ่งแหน่บ่เห็น มีสนมมีกุลธิดา มีแฟนคลับทางชลบุรีทางระยอง ทาง นนท์ ก็หลาย คอมเมนต์มาแหน่เก่าๆเนี่ยที่แต่ก่อนที่เจอหน้า วัดสำนักสงฆ์โอ้ยหลายคนหลายท่านเนาะค่ะ ผู้ใดยังอยู่ก็คอมเมนต์แหน่หรือบ่ยังอยู่ <laughs> เราหายตายจากไปแล้วบ่บ่เห็นมาคอมเมนต์บ่เห็นมาส่งข่าวเนาะสงสัยเขาเจ้าหายเศร้าเบิ่งเจ๊แดงแล้วมั้งเอ้าแค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมยังคิดถึงทุกคนอยู่เด้อค่ะเด้อยังซาบซึ้งในน้ำใจที่ท่านมีของฝากมาให้เสื้อผ้าอาหาร ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝากมาให้เจ๊แดงนะยังระลึกนึกถึงบุญคุณทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอให้ท่านถูกหวยรวยๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย